สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดย บริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422
อนุกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภค วุฒิสภา แถลงเตือนประชาชนระวังสารพิษตกค้างในผักผลไม้ พร้อมร้องหน่วยงานผลักดัน จัดตั้งห้องปฏิบัติการตรวจสอบคุณภาพ ก่อนกระจายสู่ตลาด ณ ห้องแถลงข่าวสื่อมวลชน ชั้น 1 อาคารรัฐสภา ฝั่งสส คณะอนุกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ นิฟาริด ระเด่นอาหมัด ประธานคณะอนุกรรมาธิการ แถลงข่าวเรื่อง การคุ้มครองผู้บริโภค ความปลอดภัยด้านอาหาร ทั้งนี้สืบเนื่องจากปัจจุบัน สินค้าผักและผลไม้ที่เข้ามาสู่ประเทศไทย ส่วนใหญ่มาจากสาธารณรัฐประชาชนจีน และประเทศสมาชิกในอาเซียน ซึ่งด่านศุลกากรหลักที่มีสินค้านำเข้าสูงสุด คือด่านศุลกากรเชียงของ จังหวัดเชียงราย โดยในการตรวจสารเคมีตกค้างปนเปื้อนในผักและผลไม้ ใช้เพียงชุดทดสอบสารเคมีตกค้าง Test Kit ซึ่งสามารถตรวจพบสารเคมีได้จำนวนจำกัด จึงต้องมีการส่งตัวอย่างที่ตรวจสอบสารเคมีตกค้าง ไปทดสอบณห้องปฏิบัติการแล็บที่ใกล้ที่สุด โดยกระบวนการดังกล่าวยังขาดความรวดเร็วในการจัดการกับสินค้าที่ไม่ปลอดภัย คณะอนุกรรมาธิการจึงได้ลงพื้นที่รับฟังและแลกเปลี่ยนข้อมูลการดำเนินงาน เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค และปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการปฏิบัติพิธีการศุลกากร กระบวนการตรวจสอบสินค้านำเข้า และการสุ่มเก็บตัวอย่างของผักและผลไม้ เพื่อตรวจสอบสารปนเปื้อน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายน 2568 ณ จังหวัดเชียงราย พบว่าผักและผลไม้มีเกณฑ์ตกมาตรฐานร้อยละ 70 และมีหนึ่งตัวอย่าง ซึ่งพบวัตถุอันตรายชนิดที่ 4 คือ คลอไพริฟอส คณะอนุกรรมาธิการจึงมีข้อเสนอแนะเพื่อแก้ไขปัญหาดังนี้ 1. สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย. ควรขยายสำนักงานและเร่งดำเนินการให้มีห้องปฏิบัติการที่มีเครื่องมือทันสมัย และได้มาตรฐานสากลโดยเร่งด่วน พร้อมจัดสรรงบประมาณที่ใช้สำหรับตรวจผัก ผลไม้ และอาหารนำเข้าในห้องปฏิบัติการ เพื่อปรับปรุงให้มีความปลอดภัย 2. อย. ควรเร่งสนับสนุนการจัดทำระบบการตรวจรับรองฟาร์มที่นำเข้าผักผลไม้ และอาหารนำเข้าอย่างเป็นระบบ และพัฒนาระบบรับรองอาหารนำเข้าให้เชื่อถือได้และโปร่งใส 3. ด่านศุลกากรเชียงของและ อย. ควรทำความร่วมมือกับผู้นำเข้าผักผลไม้และอาหาร ให้รับผิดชอบค่าดำเนินการที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบในห้องปฏิบัติการ ซึ่งได้รับรอง ISO 1725 หากพบสินค้านำเข้าตกมาตรฐาน 4. การกำหนดบทลงโทษแบบป้องปราม และความรับผิดชอบต่อผู้บริโภค ควรมีการประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง หรือกำหนดมาตรการความรับผิดชอบของผู้ประกอบการ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับสินค้าที่มีคุณภาพและปลอดภัย 5. อย. ควรเร่งพัฒนาระบบเฝ้าระวังและแจ้งเตือนเร่งด่วน Rapid Alert System และประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อให้เกิดระบบในการเฝ้าระวัง แจ้งเตือน ติดตาม และมีมาตรฐาน เพื่อจัดการสินค้าอาหารที่ไม่ปลอดภัยได้ทันท่วงที ตั้งแต่ต้นทางจนถึงมือผู้บริโภค และ 6. การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ ในการสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจในชุมชน และวิถีชุมชนในพื้นที่ เนื่องจากนักท่องเที่ยวเปลี่ยนเส้นทางไม่เข้าชุมชนเดิม ซึ่งจากข้อเท็จจริงดังกล่าว เห็นควรนำประเด็นหารือต่อคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวและการกีฬาวุฒิสภา ผู้ช่วยศาสตราจารย์นิฟาริด ระเด่นอาหมัดกล่าวว่า จากการตรวจสอบสารปนเปื้อนที่พบในผักและผลไม้ มีสารเคมีกำจัดศัตรูพืชถึง 37 ชนิด แต่ละชนิดมีความอันตรายแตกต่างกัน เช่น เป็นสารที่อาจก่อมะเร็งในมนุษย์ รบกวนการทำงานของระบบฮอร์โมนหรือต่อมไร้ท่อ เป็นพิษต่อระบบประสาท รวมถึงเป็นพิษต่อระบบสืบพันธุ์และระบบภูมิคุ้มกัน คณะอนุกรรมาธิการจึงขอสื่อสารให้ประชาชนในฐานะผู้บริโภค ตระหนักและระมัดระวังในการบริโภค พร้อมทั้งเห็นว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรให้การสนับสนุนงบประมาณ และผลักดันให้มีการจัดตั้งห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐาน และการรับรอง ISO 1725 ทุกด่านศุลกากร และพัฒนาระบบเฝ้าระวังและแจ้งเตือนเร่งด่วนของประเทศต่อไป
สารที่ตกค้างทั้งหมด 419 ชนิดนะคะ จาก 10 ตัวอย่างเนี่ยเราพบสารตกค้างทั้งหมด 37 ชนิดค่ะ ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีอันตรายเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็ 1 ใน 37 ชนิดนั้นเนี่ยเราพบคลอไพริฟอสนะคะ ซึ่งเป็นวัตถุอันตรายชนิดที่ 4 หรือว่าสาร พิษตกค้างที่เราไม่อนุญาตให้มีการตกค้างเนื่องจากแบนไปแล้วนะคะ ตกค้างสูงถึง 0.78 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะคะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน